สวัสดีจ้า วันนี้ลงสวนอีกแล้วค่ะ ก่อนจะเข้าในเมืองนะคะ นี่คือ ผักอะไรใครทราบบ้าง ภาษาอังกฤษเรียกอะไรจ๊ะ นี่จากสวนแหม่มนะ เศรษฐกิจพอเพียง ได้เวลาละ รู้ไหมว่าต้นนี้ปลูกมานานแค่ไหน ทายสิ ใครทายถูกมีรางวัลให้ หม่อมลาสเวกัสว่าไงจ๊ะ <laughs> นี่ พี่ก้อย หนูปลูกมากี่เดือนทายสิ ได้เม็ดมันมาแล้วก็มาลงทิ้งไว้จนลืมอ่ะ สบายดีอาจารย์ยอดซ้าย มาลุยสวนอาจารย์เอ้ย สิไปวัดปลูกผักแล้วก็นี่แหละเป็นฝีมือเฮาเองปลอดสารออร์แกนิก นี่แหละ โอเคบ่ได้เรื่องบ่นี่ ถึงเวลาตัดละ ก็เลยสิตัดเอาไปวัด ใครอยากได้จองก่อนนะจ๊ะบ่มีหยังอ่ะ จะไปลอยกระทงในเมือง เดี๋ยววัดข้างบ้านเดี๋ยววันที่สามสิบ จะแวะไปทีละวัดทีละวัด เห็นบ่ปลูกทั้งหมดหกเดือนพี่น้อง ปลูกตั้งแต่โควิดมาใหม่ๆพุ่นนะเบิ่งดูปลูกทิมไว้อยู่ใต้ต้นบักเลนนี่เคยเห็นบักเลนเหลืองบ่พี่น้องนี่โอ้ยมันยังมาเจาะแล้วเนาะอีพ่ออีแม่เอ๋ยเอาพานมันไว้ซะเนาะโอ้ยเนาะเอาเอาแนวมันไว้บักเลนเหลืองแซ่บแซ่บพี่น้องอู้แมงมาเจาะได้นี่หลายอันนี้จะเอาพันธุ์มันไว้สวัสดีค่ะแม่แอนส้มปลาถึงเวลาลงสวนพี่เอ้ยเพราะว่าหนาวมาแล้วค่ะ อากาศหนาวมาแล้วโอ้ยมันสุกจนงอมแงมหมดแล้วเนี่ยโอเคมีสายเข้าเดี๋ยวรับสายก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้ะ